เอาละค่ะวันนี้จะมารีวิวนะคะการเปลี่ยนไส้กรองนะคะของ เครื่องกรองน้ำนะคะ stiebel eltron นะคะรุ่น Fountain 7S นะคะซึ่งตัวนี้ค่ะก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวไส้กรองได้เองเลยนะคะซึ่งขั้นแรกค่ะเราจะต้องถอด นะคะสายตรงนี้ก่อนซึ่งถ้าหากว่าใครที่ไม่มีตัว ที่เป็นไขควงของเขาแล้วนะคะให้เอาเล็บกดลงไปนะคะตรงวงแหวนตรงนี้นะคะแล้วก็ดึงสายออกมานะคะสายก็จะออกมาง่ายแต่ถ้าเราไม่กดลงไปนะคะสายก็จะออกยากนะ เอาละหลังจากที่เราปลดสายเรียบร้อยแล้วนะคะอันนี้เราก็จะมา ถอด ตัว หัว ตรงนี้นะคะ หมุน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  โอเคถอดเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ถอดอันนี้ให้เรียบร้อย โอเค เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเราก็จะหมุนนะคะตัวล็อกตรงนี้ออก สักครู่นะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะถอดนะคะตัว ล็อกนะคะตัวนี้ออก เราจะถอดตรงนี้นะคะออกหมุนหมุนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด ตรงนี้เลยออกมานะคะ เมื่อดึงออกมาแล้วเราจะต้องเปลี่ยนนะคะซึ่งตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงๆKathipได้เอาเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่ อันนี้คือไส้กรองเก่านะคะ แล้วก็ เราก็จะหมุนนะคะตัว ไส้กรองเก่าออกแบบนี้ หมุน นี่หมุนแบบนี้เลยง่ายๆนะคะ หมุนง่ายๆแบบนี้ ก็แล้วก็เอาไส้กรองใหม่ใส่เข้าไป หมุน ด้านในนี้ก็ทำความสะอาดก่อนนะคะ และมันจะมีล็อกอยู่สังเกตตรงหัวตรงนี้นะคะมันจะมีล็อกอยู่ ใส่ให้ตรงล็อก ใส่ให้ตรงล็อกนะโอเค แล้วขั้นตอนตรงเนี้ยคือต้องใช้แรงนะคะในการกดลงไปเพราะว่าไม่อย่างนั้นเราจะใส่อันนี้ไม่ได้ กดไปให้แรงนิดนึงนะคะ แล้วก็ตั้งค่านะคะตั้งค่าโดยการ เปิดตรงนี้แล้วก็หาไม้แหลมๆจิ้มลงไปไม้ของทิพย์ก็จะเอาไม้ โอเคอันนี้เป็นการ reset นะคะ จริงๆอ่ะไส้กรองเก่าของทิปยังไม่ได้แบบ ไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่เพราะว่า ซื้อมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้งาน อ่ะ อันนี้เราก็หมุนโอเคแน่นเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มันลงล็อกเสร็จเรียบร้อยค่ะเราก็ ทำความสะอาดแล้วก็ใส่ ตัวล็อกเหมือนเดิม แบบนี้เลย นะคะ โอเค ใส่ให้แน่นนะคะหมุนให้แน่นโอเคเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นค่ะเราก็ เอามาใส่นะคะเหมือนเดิมยัดลงไป โอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเทส จริงๆต้องการใช้งานตอนแรกนะคะต้องเปิดน้ำทิ้งออกก่อนนะคะ น้ำออกไหม มาแล้วนะคะ โอเค ก็ต้องเปิดน้ำทิ้งออกสักพักนึงก่อนนะคะ นี่ก็จะเป็นไส้กรองเก่านะคะซึ่งยังขาวสะอาดอยู่เลยเพราะว่า ยังไม่ค่อยได้ใช้นะคะแต่ว่ามันหมดอายุแล้วก็คือ